มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ Key to Success นะครับ ต้องบอกเลยครับว่าการทำธุรกิจกิฟฟรีนให้ประสบความสำเร็จ ท่านต้องมีเทคนิคในการบริหารทีมงานครับ เรายังอยู่กับอาจารย์พงศ์พสุ อุณาพรหมเชิญติดตามชมต่อได้เลยครับ
ทำไมผมพยายามระมัดระวังคำพูด เพราะว่าถ้าเกิดท่านพูดไม่เป็น คนจะเข้าใจว่าเหนื่อยครับ เช่นน้องงานนี้ช่วงแรกต้องยอมรับนะว่ามันต้องเหนื่อย น้องต้องอดทน ช่วงแรกอุปสรรคมันจะเยอะนิดนึง น้องต้องเข้าใจนะโลกนี้คนเรามันต้องเจออุปสรรคทั้งนั้น ประโยคนี้นี่เรียกว่าเป็นการสร้างทัศนคติหรือขู่ครับ เราลืม เวลาเราเทรนคน เราเผลอสร้างทัศนคติหรือเผลอขู่เราลืมนึก บางคนเนี่ยขู่น้องในโลกนี้มันก็เหนื่อยกันทั้งนั้นน่ะแต่เหนื่อยที่เนี่ยมันก็ยังดี เหนื่อยที่กิฟฟารีนมันยังได้ตังค์เหนื่อยที่อื่นไม่ได้ตังค์อุปสรรคแค่นี้ไม่เคยทำให้ใครตายหรอกว่าแบบนั้นนะครับ ประโยคนี้ไม่ใช่วิธีการสร้างทัศนคติ แต่วิธีการสร้างทัศนคติคือการบอกน้อง วันนี้ถ้าน้องสังเกตดู น้องไปตามป้ายรถเมล์ไปตามห้างสรรพสินค้า น้องจะเห็นร้านแต่ละร้านเนี่ย เจ้าของร้านจะมีสีหน้าที่ต่างกัน ร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่ไม่มีคนเข้าเลย เขาจะมีหน้าแบบหนึ่ง ร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่มีคนกินเยอะๆต่อคิว หน้าของเจ้าของร้านจะเหนื่อยอีกแบบหนึ่ง สรุปแล้วร้านแรกเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไม่มีคนเข้า หน้าตาเขาก็ยังดูเหนื่อยครับ ทั้งๆที่ไม่ต้องทำอะไร เพราะมันไม่มีคนเข้า ท่านว่าหน้าเขาเหนื่อยไหมครับ มันเหนื่อยมาจากไหน เหนื่อยมาจากข้างใน ลูกค้าไม่มีสักโต๊ะ แต่หน้าทำไมมันดูเหนื่อยนักวะ ก็เพราะว่ามันลุ้นไงว่าร้านจะไปรอดหรือเปล่า ร้านก๋วยเตี๋ยวอีกร้านหนึ่งเหนื่อยมากเลยครับ เจ้าของลวกเส้นลวกแล้วลวกอีกวิ่งแล้วเหงื่อแตกพักๆเหนื่อยเหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างกันคือแววตาของร้านแรกเนี่ยมันเศร้าหมอง แต่แววตาของร้านที่สองเนี่ยมันดูมีพลัง มันมีความต่างกันตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าน้องจะทำธุรกิจเนี่ยพี่ถามน้องจริงๆ น้องอยากสบายแบบเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวร้านที่หนึ่งหรือน้องคิดว่าน้องอยากมีชีวิตแบบเจ้าของก๋วยเตี๋ยวร้านที่สอง ร้านไหนครับ แต่ร้านสองมันเหนื่อยกว่าร้านหนึ่งนะ ฮะ ท่านเห็นไหมครับ ผมไม่ได้สอนเขาตรงๆ แต่ผมยกตัวอย่างร้านก๋วยเตี๋ยว สองร้าน แล้วผมถามเขาว่าเขาอยากเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านไหน สุดท้ายความสำเร็จของการพูดคุยกับผู้มุ่งหวัง ท่านรู้ไหมครับ มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่การเซ็นชื่อสมัคร แต่มันอยู่ตรงนี้ครับ เขาพร้อมที่จะตัดสินใจทดลองใช้สินค้าหรือเปล่า บางทีเซ็นชื่อสมัครเอาชุดสมัครวางไว้บนหิ้ง เอาชุดสมัครวางไว้บนหลังตู้เย็น สมัครไปเดือนหนึ่งแกะก็ยังไม่แกะออกมา ถามว่าดูหรือยังอ่ะเล่มข้างใน อ๋อดูแล้วเล่มสีบานเย็นสวยดี เราก็นึกในใจกูมีอะไรเล่มสีบานเย็นหรือเปล่าวะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกได้เลยว่าความสำเร็จมันอยู่ตรงบรรทัดสุดท้ายเนี่ย ถ้าสมมติว่าวันนั้นเขายังไม่พร้อมที่จะสมัครแต่เขาได้ตัดสินใจที่จะซื้อสินค้าบ้างหรืออยากจะใช้สินค้าบ้างท่านว่าสัญญาณดีไหม ดีสัญญาณดีแล้วเพราะแปลว่าสินค้าเนี่ยผมบอกให้เลยครับจากประสบการณ์ 80% คนจะใช้สินค้าถ้าเมื่อไหร่ชอบความรู้สึกจะดีขึ้นถูกไหมครับและถ้าเมื่อไหร่อยากใช้จะอยากสมัครเพื่อเอาส่วนลด 25% นี่แหละความสำเร็จจึงอยู่ที่ขั้นตอนที่ 6 คือการทำให้เขาตัดสินใจทดลองใช้สินค้า เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาผมไปบรรยายที่งาน Super Camp The Leader ที่โรงแรมรามาการ์เด้นนะครับผมบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย การนำเสนอเรื่องคุณประโยชน์ของสินค้า จะสามารถกระตุ้นความสนใจให้กับลูกค้าได้ 1 เท่า แต่การนำเสนอ การสูญเสียหรือปัญหาจากการที่ไม่ได้ใช้สินค้าปัญหาจากการไม่ใช้สินค้าเนี่ยสามารถกระตุ้นความอยากซื้อได้ถึง 2.5 เท่า แปลว่าการพูดว่าสินค้าดีอย่างไร ไม่ดีเท่ากับการบอกเขาว่าเนี่ยถ้าไม่กินหรือถ้าไม่ใช้มันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตเขาอย่างไร เห็นไหมครับแปลว่าการไม่มีสินค้าไว้ในครอบครองมีผลเสียหายต่อชีวิตอย่างไรเนี่ยถ้าเมื่อไหร่พูดให้เขาเห็นภาพจะสามารถกระตุ้นการตัดสินใจได้ดี เรามาดูในยุคนี้ครับ ผู้มุ่งหวังในโลกยุคการแข่งขันจะประกอบไปด้วยใครบ้างกลุ่มที่ 1 คือกลุ่มของนักศึกษาที่จบใหม่ เพิ่งเริ่มต้นทำงาน กลุ่มที่ 2 เป็นกลุ่มของคนทำงานภาครัฐภาคเอกชนทำงานประจำเนี่ยแหละครับ กลุ่มที่ 3 คือกลุ่มคนที่มีความรู้สูงเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวิชาชีพเช่นแพทย์วิศวกรอาจารย์มหาวิทยาลัย แล้วก็กลุ่มที่ 4 ก็จะเป็นกลุ่มคนที่เป็นผู้ประกอบการขนาดเล็ก หรือขนาดกลาง นี่แหละผู้มุ่งหวังในโลกยุคการแข่งขันท่านก็จะเจอคนแบบนี้นะครับนักศึกษาจบใหม่กลุ่มคนทำงานประจำกลุ่มคนที่มีความรู้สูงและผู้เชี่ยวชาญด้านวิชาชีพกลุ่มคนที่เป็นผู้ประกอบการขนาดเล็กและก็ขนาดกลาง เรามาดูกลุ่มนักศึกษาจบใหม่ไหนในห้องนี้ใครเป็นนักศึกษาจบใหม่เพิ่งเริ่มต้นทำงานครับเพิ่งเริ่มต้นทำงานขอดูมือหน่อยครับ ยกได้เลยครับยกได้เลยครับ ผมจะบอกท่านอย่างนี้ครับเรามาดูที่ว่าในใจเขาคิดยังไงเป้าหมายครับคนเป็นนักศึกษาที่เพิ่งจบนะแล้วก็เพิ่งเริ่มต้นทำงานพวกเราจะเรียกคนกลุ่มนี้ว่าเป็น first jobber ถามว่าคนกลุ่มนี้มีเป้าหมายอะไร ข้อแรกอยากได้งานทำมีรายได้ดีๆแล้วก็เป็นงานที่มีอนาคต คนจบใหม่รับปริญญาหรือกำลังจะรับปริญญาคิดแค่นี้ถูกไหมครับ นะมีงานทำอ่ะไม่ต้องขอเงินพ่อแม่นะรายได้ดีแล้วก็เป็นงานที่มีอนาคตที่มั่นคงเป้าหมายเขาเป็นแบบนั้น คุณค่าของชีวิตของเขาหมายถึงค่านิยม คือสามารถเดินไปในสังคมแล้วบอกกับคนอื่นว่าตอนนี้ทำงานอะไร เขาไม่อยากพูดคำว่ายังหางานไม่ได้เขาไม่อยากพูดคำว่าตกงานอยู่เขาไม่อยากพูดคำว่ายังไม่รู้ว่าจะทำอะไรเพราะฉะนั้นการที่เขารู้สึกว่าเขาจะมีคุณค่าในสังคมนี้คือการเป็นคนไม่ตกงานและไม่อายเพื่อน ในชีวิตของคนที่เรียนจบแล้วว่างงานเกิน3เดือนถือว่านานไปนะครับว่างงานเกิน3เดือนถือว่านานไป อย่างผมเองเรียนจบปั๊บจริงๆเราทำงานตั้งแต่อยู่ปี4แล้วคือเรา มีการทำงานมีเงินเดือนตั้งแต่ตอนเราเรียนไม่จบแต่ทันทีที่เราเรียนจบเราก็จะขอพัก1เดือนถามว่าพักอะไรเที่ยวบ้างอะไรบ้างแล้วสักพักก็ค่อยมาทำงานแต่ระหว่างที่เราพักแปลว่าเราไปสมัครงานไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราได้งานแล้วแล้วเราขอเขาเริ่มงานในเดือนถัดไปโดยเราขอพักไว้ก่อน1เดือน สมัยผมยังหางานง่ายแต่ปัจจุบันนี้เด็กจบใหม่หางานยากไหมครับ ผมไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งคือสมัยผมเกิดมาในยุคนั้นนะเกิดมาประมาณปีพ.ศ. 2530เนี่ย นะครับ ช่วงนั้น อะไรครับ <laughs> พูดเล่นครับคือจะบอกว่าเด็กยุคผมจะหางานง่ายหน่อยแต่เด็กยุคใหม่จะหางานยากขึ้นเพราะว่าอะไรครับ การแข่งขันเนี่ยมันสูงและคนสมัยนี้เนี่ยก็พยายามที่จะเรียนเก่งๆกันทั้งนั้นสมัยรุ่นผมจบปริญญาตรีถือว่าดีแต่ปัจจุบันนี้จบปริญญาตรีถือว่าน้อย ถูกไหมครับนี่คือยุคของการแข่งขันทีนี้ทัศนคติเขาก็คิดแบบนี้เขาคิดว่าเขายังมีเวลาเหลือพอที่จะตามหาความฝันเด็กรุ่นนี้ก็ยังคิดว่าตัวเองยังมีเวลาเยอะอยู่ดังนั้นการใช้ชีวิตของเขาเขาจะเป็นคนที่มีชีวิตทันสมัยไม่ตกยุคยึดความสุขของตัวเองเป็นหลักแล้วก็ติดเพื่อนอันนี้เราต้องรู้เลยนะครับว่าถ้าเราไปเจอคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาเป็นคนทันสมัยไม่ตกยุคยึดความสุขของตนเองเป็นหลักและติดเพื่อนตัวเราจึงต้องดูเหมือนเป็นคนที่เข้าพวกกับเขาบ้าง เข้าพวกแปลว่าอะไร เข้าพวกแปลว่าท่านต้องรู้เรื่องบางเรื่องที่คนกลุ่มนี้เขานิยมกันอย่างน้อยที่สุดถ้าเขาพูดเรื่องเฟอร์บี้ อย่างน้อยที่สุดท่านควรจะต้องคุยกับเขาว่าเฟอร์บี้น่ารักนะคะ นะครับท่านจะต้องคุยกับเขาแบบนี้เฟอร์บี้มันก็น่ารักนะมีตั้งหลายสีแต่ถ้าไม่รู้อย่าพูดเยอะเฟอร์บี้ก็น่ารักนะคะมีตั้งหลายสีของน้องพันธุ์อะไรคะ อันนี้ไม่ต้องเพราะมันไม่มีพันนะครับ มันไม่มีพันบางคนของน้องพันอะไรคะเลี้ยงยากไหมคะ นะแล้วถ้ามันป่วยขึ้นมาต้องไปหาหมอที่ไหน นะอันนี้แปลว่าพูดเยอะเกินไปแต่กำลังจะบอกว่าความเป็นคนทันสมัยได้แก่บุคลิกของเราครับดังนั้นถ้าท่านยังไม่สะดวกที่จะโชว์เรื่องอะไรเก็บให้มิดเช่นโทรศัพท์มือถือ ถ้าท่านไปเปิดใจคนรุ่นใหม่แต่มือถือของท่านยังเป็นรุ่นที่ย้อนยุคนิดหนึ่ง ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่กรุณาเก็บให้มิดชิด แล้วปิดเสียงให้เงียบ อย่าให้มันดังขึ้นมาเป็นอันขาดเพราะถ้ามันดังปั๊บการที่ท่านหยิบรุ่นนั้นขึ้นมาแล้วเขามองเขาจะรู้สึกว่าท่านกับเขาเป็นคนละอะไรครับ คนละพวก ที่พูดไม่ได้บอกให้ไปซื้อมือถือแพงๆแต่กำลังจะบอกว่าถ้าช่วงแรกก็ต้องแบบนี้ครับเขาก็ดูเหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้โทรศัพท์มันสวยและเดี๋ยวนี้โทรศัพท์ก็ดีๆก็เยอะแยะนะและราคาก็ไม่แพงด้วยไม่จำเป็นต้องรับอีเมลส่งอีเมลได้หรอกครับแค่มีปุ่มเข้าโทรเข้าโทรออกแล้วก็หน้าจอใหญ่ๆก็โอเคแล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นเขาเป็นคนทันสมัยไม่ตกยุค ยึดความสุขของตัวเองเป็นหลักและติดเพื่อนแปลว่าถ้าเกิดท่านบอกว่าปัจจุบันธุรกิจนี้มีคนรุ่นนี้มาทำเยอะๆมีคนทำแล้วประสบความสำเร็จหลายๆคนเขาเริ่มสนใจไหมครับ สนใจพฤติกรรมการบริโภคคนรุ่นนี้จะบริโภคผลิตภัณฑ์หรือบริการที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวโดดเด่นไม่ซ้ำใคร จะเป็นคนชอบอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นและเป็นคนที่ภูมิใจถ้าฉันมีแล้วคนอื่นไม่มีผมเล่าพฤติกรรมให้ฟังก่อนนะก่อนที่ผมจะเล่าเรื่องวิธีการเปิดใจคนพวกนี้จะชอบซื้อสินค้าในกลุ่มที่เรียกว่า limited edition เช่นมีเพียงแค่100คู่ในโลกเท่านั้นนาฬิกาอันนี้มีเพียงแค่500เรือนเท่านั้นอันนี้เรียกว่า limited edition นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นความในใจแต่ทีนี้พอเรามาดูครับประเด็นที่เราจะจูงใจคนที่ทำธุรกิจถ้าเขาเป็นคนกลุ่มนี้จริงๆเราจะต้องใช้กระแสของสังคมมาเป็นตัวชูโรงว่าเป็นธุรกิจแนวใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในยุคนี้และกลุ่มคนรุ่นใหม่ก็กำลังสนใจกันมาก ถ้าท่านจะทำให้ประโยคนี้ดูมีพลังมากขึ้นสิ่งที่ท่านจะนำเสนอก็คือไม่น่าเชื่อนะน้องกลุ่มคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้มาทำกิฟฟารีนกันเยอะและทำแล้วเก่งซะด้วยสิหลายคนเนี่ยเข้ามาตั้งแต่อายุ 25 26 แป๊บแป๊บเนี่ยไม่ถึง 30 ตำแหน่ง Exclusive Paradise ก็มีบางคนเข้ามาทำไม่ถึงปีรายได้ 2-3 หมื่นแล้วนี่คือสิ่งที่ท่านสามารถนำเอา power word หรือคำพูดนี้ไปเล่าให้เขาฟังในกรณีที่ท่านเจอคนรุ่นใหม่ แปลว่าตัวอย่างสำคัญไหมครับ สำคัญ ถ้าท่านจะยกตัวอย่าง ท่านก็ต้องยกบอกว่าเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่นะมานะ เยอะเลยเข้ามาทำและเก่งด้วยสิ เด็กๆรุ่นใหม่สมัยนี้ทำกิฟฟารีนนะ ตอนพี่ทำอยู่นะ2 ปีนะกว่าจะขึ้นพาราไดซ์เด็กรุ่นใหม่มาทำนะ ปีเดียวเองก็ขึ้นพาราไดซ์ได้แล้ว แล้วไปเที่ยวเมืองนอกไปเที่ยวต่างประเทศกับกิฟฟารีนนะเด็กพวกนี้ไปตลอดเลย โอ้โห ขยายงานกันเก่งจริง ๆทำให้เขาฟังเสร็จแล้วเขารู้สึกเขามีพวกไหมครับ มี อย่าเป็นอันขาดนะครับ ที่บอกว่าถ้าน้องสมัครเข้ามาเดี๋ยวพี่จะมาแนะนำให้รู้จักกับป้าบุญมีนะ เนี่ยป้าบุญมีเนี่ยแกอย่างงู้นอย่างนี้ ท่านว่าเด็กฟังปั๊บแล้วกังวลไหม กังวล ไม่ได้หมายความว่า ความเป็นป้านั้นผิด แต่หมายความว่าถ้าเบื้องต้นครั้งแรก เราต้องยกตัวอย่างคนที่มีความใกล้ชิด และจากนั้นค่อยมาเล่าว่าในกิฟฟารีนมีคนหลายแบบนะ ขนาดผู้สูงอายุที่ทำก็ยังสามารถทำได้ เนี่ยเขาเรียกว่าลำดับหรือ step นะครับกิฟฟารีนเป็นธุรกิจที่มีพัฒนาการมาจากขายตรงยุคก่อน โดยมีวิธีการทำธุรกิจที่ทันสมัย ทำไมจะต้องมีคำว่าทันสมัยปนอยู่ในบทสนทนา ก็เราบอกแล้วว่าคนยุคนี้คนกลุ่มนี้สนใจเรื่องความอะไรครับ ทันสมัย ดังนั้นท่านจึงต้องมีคำที่เขาสนใจประกอบบทสนทนาของท่าน โอ้ยน้อง ขายตรงยุคเก่าเนี่ย มันไม่มีแล้วในโลกใบนี้ มันมีพัฒนาการที่เปลี่ยนไปมาก กิฟฟารีนเนี่ยถือเป็นขายตรงที่มีความทันสมัยมาก เพราะตอบโจทย์คนที่อยากเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วไม่ชอบที่จะต้องขายของเยอะ ดังนั้นเนี่ยถ้าน้องมาตรงนี้มันกำลังเป็นโมเดลธุรกิจที่กำลังได้รับความนิยม และกิฟฟารีนเป็นคนเริ่มก่อน เป็นธุรกิจที่ทันสมัย ถ้าน้องเข้ามาน้องจะสัมผัสได้ถึงความต่าง มันไม่เหมือนกับขายตรงยุคก่อนๆที่น้องเคยเห็นมา ประโยคพวกนี้คือประโยคที่ทำให้เขาหมดความกังวลนะครับ ข้อต่อมาครับสำหรับคนที่จะพูดจูงใจข้อสุดท้ายแล้วนะครับ จะบอกว่าการบอกว่าไม่มีเพดานจำกัดในด้านรายได้ และมีอัตราการเติบโตของรายได้ที่น่าสนใจนี้ ดียังไงครับ คนรุ่นใหม่ คาดหวังรายได้สูงๆ คนรุ่นใหม่อยากประสบความสำเร็จขณะที่อายุยังน้อย คนรุ่นใหม่อยากมีรายได้ท่านทายสิถ้าเอาไมค์ไปสัมภาษณ์คนที่อายุ 25 ถามว่าถ้าเลือกได้อยากมีรายได้ต่อเดือน ไม่ใช่เงินเดือนนะ อยากมีรายได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ คนอายุ 25 จะตอบว่าอะไรครับ ตอบว่า 50,000 50,000 นี่เป็นเบสิก แต่ในโลกของความเป็นจริง การจะได้ 50,000 เนี่ย มันต้องอายุเยอะกว่านั้นไหมครับ เยอะกว่า แต่ถ้าถามสิ่งที่อยู่ในใจเขาตอบแน่นอน ดังนั้นธุรกิจนี้ข้อแรกทำกิฟฟารีนขึ้นเงินเดือนให้ตัวเองได้ทุกเดือน ข้อที่ 2 ไม่มีเพดานจำกัด อยากได้เท่าไหร่สามารถสร้างได้ในระยะเวลาที่ไม่นาน วงเล็บนะครับ สามารถสร้างได้ในระยะเวลาที่ไม่นาน ถ้าน้องคาดหวังรายได้ขั้นต่ำ 20,000 เนี่ยพี่จะบอกว่าถ้าทำจริงๆนะ3-4 เดือนเนี่ยน้องจะเริ่มแตะเงินหลักหมื่นแล้ว น้องจะเห็นแล้วว่าโอกาสที่จะแตะ 30,000 เนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียว ประโยคพวกนี้เป็นประโยคที่ผมจะบอกว่าถ้าเป็นคนรุ่นใหม่ อย่าตอบอะไรที่กำกวม น้อง ถ้าจะได้ 30,000 ก็ต้องลุยกันหน่อยนะ ต้องเหนื่อยหน่อยนะ ก็ต้องขยันน่ะ โอ้ก็ต้องใช้เวลา น้องเข้าใจของอย่างนี้มันไม่มีอะไรเร็วขนาดนั้นหรอก ก็ต้องทำอ่ะ ก็ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้าหยุดเมื่อไหร่ก็ไม่ได้ อันนี้เป็นประโยคที่ดีครับ แต่กำกวมไหมครับ กำกวม อะไรไม่กำกวม น้อง 30,000 พี่บอกได้เลยเรื่องเล็ก ได้อยู่แล้ว ถ้าน้องหวังแค่ 30,000 เรื่องเล็กได้อยู่แล้ว แป๊บเดียวไม่กี่เดือนก็ได้ กิฟฟารีนคนส่วนใหญ่เข้ามาเขามองกันที่หลักแสนนะ นี่คือประโยคที่ท่านพูดมันไม่ต้องกำกวมมาก ถึงเวลาปั๊บค่อยๆมาอธิบายนะครับเอาละครับ เดี๋ยวในช่วงต่อไปเราค่อยมาพบกับการบรรยายในหัวข้อนี้ต่อในภาคที่ 3 นะครับ ในครั้งต่อไป วันนี้ต้องลาไปก่อนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเทคนิคการบริหารทีมงานให้ประสบความสำเร็จ แน่นอนที่สุดว่าการทำธุรกิจทุกธุรกิจครับ ท่านต้องมีการจัดการ ท่านต้องมีการบริหารคน ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะเป็นเทคนิคช่วยท่าน เพื่อให้ท่านประสบความสำเร็จได้ในการดำเนินธุรกิจกิฟฟารีน ท่านใดติดตามชมไม่ทันไม่เป็นไรครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปที่ Facebook ของเราได้ www.facebook.com/gifferinchannel หรือจะไปโหลดคลิปย้อนหลังนะครับ ได้ที่ www.gifferinchannel.com หรืออยากเขียนอีเมลมาหาผมนะครับ แนะนำรายการหัวข้อไหนจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จได้ เรายินดีเลยครับ ที่ keytosuccess@gifferinchannel.com ครับ เรื่องราวของความสำเร็จครับ ยังมีอีกมากมายครับ รายการ Key to Success จะไปค้นหามาให้ท่าน เพื่อให้ท่านประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจกิฟฟรีน วันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ